พบกันอีกหนึ่งคลิปนะคะที่นี่ภูซางพะเยาค่ะ
ทิวทัศน์สวยงามมากเลย
วันนี้นะคะเราพามาชมวิวนะคะอยู่ที่ อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะคะ เดี๋ยวพาไปก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะคะ และขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานที่อำเภอภูซางค่ะ เป็นงานตักบาตรสองแผ่นดินนะคะ จัดกันที่ จุดรอยต่อชายแดนไทยลาวนะคะ ที่บ้านฮวกค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ มาทำบุญส่งท้ายปีกันค่ะ ต้นคลิปนะคะที่บอกว่าจะพาไปชมวิวนะคะ เราอยู่กันที่บ้านฮวกตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังขับรถไปนะคะ ถนนหนทางก็สะดวกสบายนะคะ สามารถนำรถยนต์เข้ามาได้เลย ถึงแล้วค่ะ เราอยู่กันที่ สวน นะคะ
ว้าว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โคกหนองนาของแม่คำมูลนะคะ
สวัสดีเจ้า แม่คำมูลบ้านฮวกเจ้า ก็เชิญชวนมาแอ่วโคกหนองนา เป็น ชมธรรมชาติเจ้า วิวสวยเจ้า ก็ มากางเต็นท์ได้เจ้า กางเต็นท์หรือว่าจะมาพัก เต็นท์เจ้าของเตรียมไว้ให้ก็ได้เจ้า มีกาแฟ มีกับข้าวเจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงองุ่น ที่บ้านฮวกนะคะ จ้ะวิวสวย
ใครนะคะที่อยากมาชมวิวสวยๆนะคะ มาจองพื้นที่กางเต็นท์ได้นะคะ ติดต่อที่แม่คำมูลได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ ติดต่อสอบถาม มาชมวิวกันเยอะๆนะคะ มาเที่ยวภูซางกันค่ะ